เกือบเต็มถังแล้วครับ คุณผู้ชมครับอันนี้ก็เกิดจากการสูบน้ำจากบ่อบาดาลนะครับโดยใช้แผงโซลาร์เซลล์ก็มียี่ห้ออยู่นะครับ อันนี้ถังที่1ครับ อันนี้ถังที่2เดี๋ยวเราก็จะต่อนะครับเพื่อการใช้น้ำที่สมบูรณ์ขึ้น นู่นครับนู่นต่อไปสระนู่น โดยใช้ท่อนี้นะฮะ อันนั้นท่ออยู่นั้น บ่ออยู่ตรงนั้น ใช้งานได้ดีนะครับ ก็สูบมาตั้งแต่เช้าแล้วล่ะนะครับคุณผู้ชม ถังอันนั้นก็จะเดี๋ยวมีทีมช่างเขาต่อไปที่ถังนั้นอีก อยู่บ้านหนอง แถวๆหนองบัวครับถนน ขวามือก็จะไปหนองเรือ องค์พระ อีกแป๊บเดียวก็ล้นจริงๆนะครับเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาอันนี้ต่อท่อถึงกันครับเนี่ย สุดยอด ต้นไม้ก็ได้น้ำแล้วนะครับสดชื่น ทีมงานที่มาทำงานครับ